นางแมวป่ากลายเป็นหญิงสาวผู้งดงาม และได้รักกับชายชาวบ้านยากจน ศรีได้หนีขึ้นเรือทองคำวิเศษ เหาะสู่ท้องฟ้าหายลับไป ท้าวอุตราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ หลงรักหญิงชาวบ้านที่มีสามีแล้ว เรื่องราวของตำนานศรีธาตุพยานรักนี้จะสนุกสนานแค่ไหน ไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เนิ่นนานมาแล้ว ในป่าลึกแห่งหนึ่งที่ไม่มีผู้คนใดกล้าเหยียบย่างเข้าไป มีหมอกขาวปกคลุมไปถึงยอดไม้ตลอดทั้งวัน ในป่าแห่งนั้น มีนางแมวป่าตัวหนึ่ง อาศัยอยู่อย่างเงียบสงบ นางแมวป่าตัวนั้น มีขนสีน้ำตาลปนเหลือง ดวงตาเป็นสีอำพันดุจทองคำ มันว่องไว และเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ใดๆในป่า มันคอยถือศีลภาวนาอยู่ตลอด นางแมวป่าตัวนี้ ก็จะออกไปหาผลไม้ต่างๆ ในป่านำไปถวายท้าวเวสสุวรรณ เทพเจ้าผู้พิทักษ์โลก ของชาวพุทธโบราณ เป็นเทพเจ้าแห่งยักษ์ ภูตผีปีศาจ และความมั่งคั่ง ซึ่งเป็นเทวดาประจำทิศอุดร นางแมวป่าก็ทำเช่นนี้เป็นประจำ ด้วยความศรัทธาและเคารพ ฝ่ายท้าวเวสสุวรรณก็ได้เล็งเห็นคุณงามความดีของนางแมวป่าที่ประกอบแต่กรรมดี และด้วยความเมตตาต่อนางแมวป่านั้น ท้าวเวสสุวรรณจึงได้ประทานพรให้นางหลุดพ้นจากร่างเดิมที่เป็นแมว ให้กลายเป็นร่างมนุษย์ เพื่อสร้างบุญบารมีสืบต่อไปให้รุ่งเรืองในโลกมนุษย์ ในแสงรุ่งอรุณของวันใหม่ ร่างของนางแมวป่าก็ค่อยๆแปรเปลี่ยน ขนก็ค่อยๆหายไป กลายเป็นผิวพรรณใส ดุจจันทร์เพ็ญ กลายเป็นหญิงสาวที่งดงาม ทั้งกาย วาจาใจ ยากที่จะหาผู้ใดในโลกนี้จะมาเทียบความงามกับนางได้ และท้าวเวสสุวรรณก็ได้ประทานชื่อให้นางว่า ศรี ซึ่งหมายถึงสิริมงคล ความเจริญรุ่งเรือง และได้อวยพรให้นางจงปฏิบัติแต่คุณงามความดี อย่างเสมอต้นเสมอปลาย ชีวิตในวันข้างหน้าจะเจริญรุ่งเรืองสืบไป ศรีก็ดีใจมากๆ ที่ตอนนี้มีร่างกายเป็นมนุษย์ ห่างออกไปในชุมชนเล็กๆแห่งหนึ่ง กลางหุบเขาและป่าลึก ชื่อว่าชุมชนบ้านเดื่อ ที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ทุ่งนาเขียวขจี และสายหมอกยามเช้า ในชุมชนแห่งนี้ มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าจำปี เป็นชายรูปงาม แล้วก็จิตใจดี แต่เขานั้นกำพร้าพ่อแม่ตั้งแต่ยังเล็ก ได้อาศัยอยู่เพียงลำพังในกระท่อมเก่าๆ หลังสวนมะเดื่อท้ายหมู่บ้าน แม้ชีวิตจะยากลำบาก ต้องสวมใส่เสื้อผ้าขาดๆ อาหารมีเพียงพอประทังแต่ละมื้อ จำปีก็ไม่เคยท้อแท้ในชีวิต เขามุ่งมั่น ประกอบแต่คุณงามความดีตลอดมา ในคืนหนึ่ง ขณะที่จำปีกำลังหลับลึก ใต้แสงจันทร์สลัวสลัว เสียงลมพัดแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบ ขณะนั้นเอง จำปีก็ได้ฝันว่า วิญญาณของพ่อแม่ที่ล่วงลับได้มาปรากฏตัวขึ้น เพื่อบอกลาเขา ว่าพ่อกับแม่นั้นจะไปเกิดใหม่ในสวงสวรรค์ และบอกให้ลูกไปขุดใต้โคนต้นมะเดื่อใหญ่ที่อยู่ในสวนหลังบ้าน จะพบกับเรือทองคำกายสิทธิ์ มีขนาดเล็กซุกซ่อนอยู่ใต้โคนต้นมะเดื่อ เรือทองคำดังกล่าว เป็นของคู่บารมีของผู้มีบุญเท่านั้น เรือลำนี้สามารถขยายให้เป็นเรือลำใหญ่ หรือให้เล็กลงได้ ตามคำอธิษฐานของผู้เป็นเจ้าของ และสามารถเหาะเหินบนท้องฟ้าได้อีกด้วย เช้าวันรุ่งขึ้น จำปีก็นึกถึงความฝันเมื่อคืน เขานึกสงสัยอยู่ตลอด จึงได้เดินไปที่ต้นมะเดื่อ แล้วทำการขุดตามบริเวณที่เห็นในฝัน จำปีค่อยๆใช้เสียม ขุดลงไปที่โคนต้น ใช้เวลาอยู่นานหลายนาที จนมือเต็มไปด้วยดิน และเหงื่อท่วมตัว ทันใดนั้น เสียงโลหะบางอย่างก็กระทบกับเสียมเบาๆ ดังกริ้ง จำปีรีบขุดอย่างระมัดระวัง และสิ่งที่เขาเห็นเบื้องหน้าก็คือ เรือทองคำขนาดเล็กเท่าฝ่ามือ ประดับลวดลายวิจิตรเรืองรอง ดั่งทองแท้ และก็เหมือนในความฝันทุกอย่าง จำปีนั้นก็ดีใจมากๆ ประคองเรือขึ้นมาไว้ในมือ ด้วยความตื่นเต้น แล้วจำปีก็ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ให้เรือขยายกลายเป็นขนาดใหญ่ ทันใดนั้นเอง เรือทองคำก็ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น จนกลายเป็นเรือจริงขนาดใหญ่ พอให้คนโดยสารได้สิบคน พื้นเรือแกะสลักด้วยลวดลายคล้ายรูปเทพบนสวงสวรรค์ ด้านข้างฝังอัญมณีเล็กๆ แวววาวระยิบระยับ และเมื่อจำปีอธิษฐานอีกครั้ง เรือก็ลอยขึ้นจากพื้นดิน พุ่งไปสู่อากาศ อย่างนุ่มนวลราวกับไร้น้ำหนัก เหาะเหินเดินอากาศได้ดุจดั่งสัตว์วิเศษในตำนาน จากนั้นเขาก็นำเรือทองคำเก็บไว้ในย่ามอย่างมิดชิด ซึ่งหลังจากที่จำปีได้รับเรือทองคำกายสิทธิ์นี้ ตามคำบอกของพ่อและแม่ในความฝันของเขา เขาก็ยังคงใช้ชีวิตเรียบง่าย และช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เช่นเดิม จนกระทั่งวันหนึ่ง จำปีได้เดินเข้าไปในป่าเพื่อออกไปหาฟืน และเก็บผลไม้ไว้เป็นอาหาร ระหว่างที่เขากำลังเก็บลูกหว้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆ เขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องตะโกนอย่างตกใจ เสียงนั้นปนไปด้วยความหวาดกลัว และก็สิ้นหวัง จำปีรีบคว้าเอาจอบไม้ที่เขาพกติดตัวมาด้วย วิ่งฝ่าพุ่มไม้หนาทึบ สิ่งที่เขาเห็นทำให้หัวใจแทบหยุดเต้น เพราะมีหญิงสาวผู้มีใบหน้างดงามราวกับเทพธิดากำลังวิ่งหนีเสือโคร่งตัวใหญ่ ที่วิ่งตามหลังมาอยู่ติดๆ ใช่แล้วค่ะ หญิงคนนั้นก็คือ สี นางแมวป่าที่ตอนนี้มีร่างกายเป็นคน จำปีได้พุ่งเข้าไปขวางหน้าเสือ แล้วใช้จอบฟาดมันอย่างสุดแรง การต่อสู้เกิดขึ้นอย่างดุเดือดกลางป่า เล็บของเสือก็กรีดเข้าที่แขนและแผ่นหลังของจำปี เขาเจ็บแทบขาดใจ แต่ก็ยังกัดฟันสู้ต่อ จนในที่สุด เสือโคร่งตัวนั้นก็พลาดท่า ถูกจำปีฟาดจนแน่นิ่งแล้วก็ตายไป ฝ่ายจำปีก็บาดเจ็บหนักจนสลบตามไป สีที่เห็นว่าจำปีเข้ามาช่วยตนเอง ก็ตกใจมากๆ จึงรีบพยุงจำปีไปยังที่พักของตนในป่า และใช้สมุนไพรที่เรียนรู้มาตั้งแต่สมัยเป็นนางแมวป่า บดใบหนาด บดขมิ้นใบพลู และยางต้นตาลเหลืองมารักษาบาดแผลให้จำปีทุกวัน จนจำปีนั้นฟื้นขึ้น จำปีก็ได้ตกหลุมรักนางสีตั้งแต่แรกเห็น ทั้งสองได้พูดคุยทำความรู้จักกัน แม้จำปีจะบาดเจ็บสาหัส แต่หัวใจของเขากลับอิ่มเอิบทุกครั้งที่ได้เห็นหน้าของสี แววตาเธอมีประกายเมตตา อ่อนโยน น่าหลงไหลและอบอุ่นยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก วันแล้ววันเล่า จากความห่วงใย กลายเป็นมิตรภาพ จากมิตรภาพกลายเป็นความผูกพัน และจากความผูกพัน ค่อยๆกลายเปลี่ยนเป็นความรักขึ้น สีก็เริ่มรักจำปีแล้วเช่นกันค่ะ ซึ่งเมื่อจำปีหายดี ทั้งสองก็พากันเดินทางออกจากป่าไปอาศัยอยู่ในชุมชนบ้านเดื่อ และจำปีก็ขอสีแต่งงาน เพื่อใช้ชีวิตคู่ร่วมกันอย่างถูกต้องตามประเพณี ซึ่งพวกเขาก็มีความสุขมากๆ สีคอยช่วยจำปีดูแลสวน ปลูกพืชผัก เก็บผลไม้สมุนไพร ไว้กินเป็นอาหาร ความรักของเขาทั้งสองคน เปล่งประกายแล้วก็เรียบง่าย ไม่ต้องมีความร่ำรวยใดๆ เพียงแค่มีกันและกัน นั่นก็เพียงพอสำหรับชีวิตนี้แล้ว ณ เมืองอุตรนคร อันยิ่งใหญ่ ปกครองโดยท้าวอุตราช ผู้มีพระปรีชาสามารถ เด็ดขาดและก็ยิ่งใหญ่เกรียงไกร วันหนึ่ง ท้าวอุตราชได้เสด็จออกไปประพาสป่า และก็ได้เดินทางผ่านมาทางป่ามะเดื่อ ซึ่งก็พบกับจำปีและก็สีที่กำลังทำสวนอยู่ ท้าวอุตราชนั้นบังเอิญหันไปเห็นสีที่กำลังปลูกผัก หัวเราะยิ้มมีความสุขอย่างเรียบง่าย นางสวมผ้าซิ่นลายดอก กลิ่นหอมจางจากมวลดอกไม้ที่ติดเส้นผม ลอยมาตามสายลม ดวงตาของท้าวอุตราชนั้นเบิกกว้าง ราวกับต้องมนต์สะกด ท้าวอุตราชที่เห็นความงดงามของศรีก็เกิดความพึงพอใจและหลงไหลในรูปโฉมของศรีมากๆ จึงอยากจะได้ศรีมาเป็นมเหสี แล้วก็ได้ถามต่อข้าราชบริพารว่า หญิงงดงามคนนี้คือใคร ฝ่ายองครักษ์ก็ได้ตอบว่า หญิงนางนี้คือศรีเป็นภรรยาของชาวบ้านชื่อว่าจำปี และเมื่อท้าวอุตราชทราบว่าศรีนั้นมีสามีแล้ว เขาก็คิดหนักค่ะ รู้สึกกัดกุ้มใจ จนกระทั่งเดินทางมาถึงวัง ท้าวอุตราชก็คิดถึงแต่ใบหน้าอันงดงามของศรีจนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ เช้าวันหนึ่ง ท้าวอุตราชก็สั่งให้ทหารไปนำตัวนางศรีให้มาพบ และอ้างว่าท้าวอุตราชต้องการให้ศรีมาถวายงานในวังหลวง ศรีและจำปีเมื่อได้ทราบจากทหารก็ตกใจมากๆ คิดว่าไม่น่าจะใช่เรื่องดีแน่ๆ จำปีเนี่ยก็คิดทันทีว่าท้าวอุตราชคงไม่ได้คิดจะให้ศรีไปถวายงานในวังแค่นั้นแน่ๆ จำปีจึงปฏิเสธพร้อมยืนยันว่าศรีเป็นภรรยาที่เขารักเหนือชีวิต เขาไม่ยอมให้นางไปทำงานในวังเด็ดขาด ฝ่ายทหารที่เห็นว่าชายชาวบ้านไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง กล้าปฏิเสธ ทหารหลวงหลายสิบคนจึงกรูเข้ามาล้อมทั้งสองคนเอาไว้ ฝ่ายจำปีที่เห็นว่าสถานการณ์ดูไม่ดี เขาจึงได้รีบบอกให้ศรีขึ้นเรือทองคำแล้วหนีไป ส่วนตนเองจะต่อสู้กับทหารเพื่อถ่วงเวลาไว้ให้ ศรีที่ตกใจก็ยืนลังเล พร้อมกับน้ำตาไหล นางรู้ดีว่าการฝืนอยู่ตรงนั้นจะยิ่งทำให้จำปีเป็นอันตราย ในที่สุดศรีก็ตัดสินใจ ขึ้นเรือทองคำกายสิทธิ์ลอยขึ้นเหนือจากพื้นดิน พุ่งออกไปบนฟ้า หายลับสายตาไป จำปีที่ต่อสู้อย่างไม่ยอมแพ้ แม้จะถูกฟัน ถูกแทง ล้มแล้วก็ลุกขึ้น สุดท้ายเขาก็ถูกจับมัดเอาไว้ และถูกนำตัวไปคุมขังไว้ในหอคอย เพื่อใช้เป็นเหยื่อล่อให้นางศรียอมกลับมา ฝ่ายศรีเมื่อหนีรอดออกมาได้แล้ว ก็รู้สึกกังวลใจ เป็นห่วงสามีมากๆ นางจึงตัดสินใจ ขี่เรือทองคำขึ้นไปบนยอดเขา ไปขอความช่วยเหลือจากท้าวเวสสุวรรณ ศรีลงมาจากเรือทองคำแล้วก้มกราบพื้นด้วยใบหน้าที่เปื้อนน้ำตา พร้อมกับพูดว่า ขอท้าวเวสสุวรรณผู้เคยเมตตาได้โปรดช่วยชีวิตสามีของนางด้วยเถิด ฝ่ายท้าวเวสสุวรรณนั้นก็ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไง เพราะมันเป็นผลจากเวรกรรม ไม่สามารถจะช่วยอะไรได้ จึงได้แต่ปลอบใจนาง ว่ามันเป็นเวรกรรมเก่าของคนทั้งสองคนที่ยังไม่หลุดพ้น ทุกอย่างย่อมดำเนินไปตามกฎแห่งกรรม ไม่มีใครสามารถหลีกเลี่ยงได้ ท้าวเวสสุวรรณจึงขอให้นางศรีเอาธรรมะเข้าช่วย แล้วก็อดทน ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายไป นางศรีก็ได้แต่ร้องไห้ แล้วก็ลาท้าวเวสสุวรรณขึ้นเรือทองคำ แล้วตัดสินใจเหาะกลับไปช่วยสามี เมื่อเดินทางมาถึงเมืองอุตรานคร นางศรีก็ได้พบกับท้าวอุตราช และเอ่ยด้วยเสียงอ่อนโยนแต่เด็ดขาด ว่านางจะยอมทำตามประสงค์ของท้าวอุตราชทุกประการ แต่ขอให้ปล่อยสามีของนางออกมาก่อน ให้จำปามีอิสรภาพ แม้เพียงชั่วลมหายใจสุดท้ายก็ยังดี ฝ่ายท้าวอุตราชก็ยอมทำตาม แต่ระหว่างนั้น จำปีที่เห็นว่าภรรยาจะเสียท่าท้าวอุตราช เพราะไม่มีประโยชน์ที่นางศรีจะมาช่วยเหลือเขา เนื่องจากว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากการถูกทรมานอย่างแสนสาหัส และจำปีรู้ตัวดีว่าเขาคงไม่รอดแน่ๆ เขาจึงตัดสินใจเอาศีรษะพุ่งเข้าชนกำแพงอย่างแรง จนสิ้นใจตาย เมื่อนางศรีได้ทราบเรื่อง นางก็ตกใจและเสียใจมากๆ ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงค่อยๆ ร่อนเรือทองคำกายสิทธิ์ลงมาหาศพสามี นางเดินลงมาอย่างเหม่อลอย แล้วเสนอเงื่อนไขให้ท้าวอุตราชว่า ก่อนที่นางจะตกลงปลงใจกับท้าวอุตราชนั้น ขอให้จัดพิธีศพสามีของนางให้เรียบร้อยก่อน โดยขอให้สร้างธาตุขึ้น เพื่อบรรจุอัฐิของสามีนาง เพื่อความสบายใจของนาง และเป็นการขอขมาต่อสามีที่ตายไป ท้าวอุตราชก็ยอมทำตามที่นางขอค่ะ และได้ช่วยระดมช่างฝีมือดี เป็นจำนวนมากมาก่อธาตุเป็นการใหญ่ จนแล้วเสร็จ ฝ่ายนางศรีจึงแกล้งทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับท้าวอุตราช ก็คือยอมแต่งงานด้วย แต่ก่อนจะแต่งงานนั้น นางศรีก็ได้ชวนท้าวอุตราชขึ้นเรือทองคำกายสิทธิ์ ซึ่งพอได้โอกาส นางศรีจึงผลักท้าวอุตราชให้ตกลงมาจนถึงแก่ความตาย ท่ามกลางความตกตะลึงของเหล่าเสนาอำมาตย์และชาวเมืองอุตรนคร หลังจากนั้น นางศรี จึงนำเรือเหาะทองคำกายสิทธิ์ลงสู่พื้นดินหน้าธาตุที่เก็บอัฐิของสามี แล้วอธิษฐานต่อท้าวเวสสุวรรณและเทพยดาบนสวรรค์ ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่บนพื้นพิภพ ว่านางขอยึดมั่นในรักเดียวใจเดียว และขอตายตามสามี เพื่อให้ความรักของนางเป็นอมตะตราบนานเท่านาน พออธิษฐานเสร็จ นางก็กั้นใจตายตามสามีของนางไป และทันใดนั้น ร่างของนางก็กลายเป็นนางแมวทองคำเคียงข้างกับเรือทองคำอยู่ที่พระธาตุประมัชชา ตั้งแต่นั้นมา ผู้รวบรวมสันนิษฐานว่า เพื่อเป็นการระลึกถึงคุณงามความดี และมีใจซื่อสัตย์ต่อผู้เป็นภรรยา ชาวบ้านจึงได้นำชื่อของจำปี มาตั้งเป็นชื่อตำบล จำปี ซึ่งเป็นตำบลหนึ่งของอำเภอศรีธาตุ และเพื่อแสดงถึงความรักที่เป็นอมตะของศรี จึงได้นำมารวมกับคำว่าธาตุที่เก็บอัฐิของจำปี ผู้เป็นสามี ตั้งเป็นชื่อว่าอำเภอศรีธาตุมาจนถึงทุกวันนี้ ปัจจุบันองค์พระธาตุประมัชชา อยู่ที่วัดศรีธาตุประมัชชา ป่าแมว บ้านหนองแวง ตำบลจำปี อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ก็จบไปแล้วนะคะ เรื่องราวโศกนาฏกรรมแห่งความรักของนางแมวป่าที่ยึดมั่นในรัก จนกลายเป็นตำนานศรีธาตุพยานรัก วัดศรีธาตุประมัชชา จังหวัดอุดรธานี หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลองฟัง Story ด้วยนะคะ ถ้ามีเนื้อหาผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากฟังเรื่องอะไร หรือมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปนะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ